จากบทเรียนก่อนหน้านี้ ทางผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้ง แปด ขั้นตอน และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในเชิงกลยุทธ์กันไปแล้วนะคะสำหรับในบทเรียนนี้ ทางผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ และการออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อธุรกิจชุมชนค่ะ ในการสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อชุมชนนั้น การสร้างแบรนด์ถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของทางการตลาดที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการมีตัวตน ในการที่จะทำให้มีตัวตนได้ ผู้ประกอบการจะต้องมีการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาด้วยการถ่ายทอดเรื่องราว ความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อสร้างภาพจำให้กับผู้บริโภค และทำให้ตัวผู้บริโภคเนี่ยเกิดความประทับใจ เพราะฉะนั้นหลักในการสร้างแบรนด์จึงมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปรู้ขั้นตอนเนี่ย เราจะต้องทราบกันก่อนนะคะว่าความหมายของการสร้างแบรนด์คืออะไร การสร้างแบรนด์ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกค้า ผู้ประกอบการธุรกิจผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยจะต้องสร้างการรับรู้ระหว่างผู้ประกอบการกับลูกค้านะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการสร้างความรู้จากผลิตภัณฑ์ ระดับราคาที่กำหนดช่องทางในการจัดจำหน่าย หรือแม้แต่การให้ผู้บริโภคเกิดการรับรู้ เมื่อได้ยินชื่อผลิตภัณฑ์นั้นแล้ว ผู้บริโภคก็จะเกิดความรู้สึก และเห็นภาพลักษณ์ของตราสินค้าและประสบการณ์ที่ได้รับนั่นเอง ในปัจจุบัน ถ้าผลิตภัณฑ์ชุมชนไม่มีสัญลักษณ์หรือตราสินค้า จะทำให้สินค้าของทางผู้ประกอบการไม่มีความแตกต่างจากคู่แข่งขันในตลาดเดียวกัน ซึ่งเป็นปัญหาที่ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนมักจะพบเจอเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นในการสร้างแบรนด์เราจะต้องอาศัยในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ผลิตภัณฑ์ชุมชนยังขาดความต่อเนื่องในเรื่องของการเติบโต ขาดทักษะความรู้ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการต้องเข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์จึงจะสามารถสร้างแบรนด์หรือตราสินค้าขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นการสร้างแบรนด์จึงเป็นหัวใจหลักในการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนให้มีตัวตน ผลิตภัณฑ์ชุมชนทำให้คนรู้จัก และมีการถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งได้แก่ข้อแรกนะคะ ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ หรือมีภาวะความเป็นผู้นำ leadership ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ในที่นี้ก็คือ ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน มีปัจจัยการผลิต ซึ่งได้แก่วัตถุดิบ ทรัพยากร แรงงาน คือ บุคคลที่อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เกิดการรวมตัวกัน มีความพร้อมอยู่แล้ว หากผู้นำชุมชนหรือประธานกลุ่มที่มีวิสัยทัศน์ ความคิดก้าวหน้า เห็นทรัพยากรในท้องถิ่นที่มีคุณค่านำมาปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นในด้านของเอกลักษณ์ของความเป็นชุมชน อัตลักษณ์ของทรัพยากรที่จะสามารถเพิ่มมูลค่าและสร้างความแตกต่าง ในส่วนนี้ก็จะทำให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน มีอาชีพและมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่สองในการสร้างแบรนด์จะต้องมีกระบวนการคิดออกแบบหรือตัว concept design ในส่วนนี้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เน้นในเรื่องของการออกแบบ ซึ่งการออกแบบก็จะมีสไตล์ รสนิยม หรือการเพิ่มความเป็นเสน่ห์ของผลิตภัณฑ์ชุมชนนั่นเอง ในการใส่ความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่จะดึงดูดผู้บริโภค หรือกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว ให้ได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ชุมชน และมาท่องเที่ยวในชุมชน ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดไปเป็นขั้นตอนที่สามนะคะ การสร้างแบรนด์ของชุมชน ในการสร้างแบรนด์ของชุมชน เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภค หรือกลุ่มลูกค้าในปัจจุบัน มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการขายผลิตภัณฑ์ที่นึกถึงการสร้างแบรนด์เป็นลำดับแรกๆ เพื่อให้เกิดภาพจำที่เกิดความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็น ทั้งนี้ในการสร้างแบรนด์ก็ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ หรือมีที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผลิตภัณฑ์ การสื่อสารเรื่องของแบรนด์ เพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ชุมชน มีความยั่งยืนในการขายทางการตลาดนั่นเองค่ะ สำหรับการสร้างแบรนด์ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรฐานของสินค้า ตัวมาตรฐานของสินค้าจะทำให้ สินค้าสามารถขยายตลาดไปได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตลาดต่างประเทศ หรือตลาดขายผ่านช่องทางห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆ และทำให้มาตรฐานสินค้าเนี่ยเป็นที่ยอมรับในมุมมองของผู้บริโภคในวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ สี่ ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์หรือแพคเกจจิ้งนะคะ แพคเกจจิ้ง ตัวบรรจุภัณฑ์สำหรับการสร้างตราสินค้าจะต้องมีความแข็งแรงทนทาน ขึ้นอยู่กับวัสดุในในการเลือกใช้ที่มีความเหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์ ซึ่งบรรจุภัณฑ์จะไปรวมรวมไปถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่มีรูปภาพโดดเด่น มีสีสันสวยงาม เทรนด์สีในแต่ละปี ซึ่งการออกแบบก็จะต้องคำนึงถึงการใช้งานของผู้บริโภคเป็นสำคัญ และตัวบรรจุภัณฑ์สินค้าจะต้องมีมาตรฐานสากลในการผลิตสินค้านั้นด้วย ถัดไปข้อที่ ห้า การสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ผู้ประกอบการชุมชนจะต้องคำนึงถึงคอนเซปต์ คอนเซปต์ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผู้ประกอบการสามารถสร้างกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยว ยังแหล่งท่องเที่ยว กับสินค้าที่นำไปวางขายบริเวณแหล่งท่องเที่ยว มีส่วนร่วมในกระบวนการผลิตสินค้า ซึ่งจะทำให้ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวได้มีประสบการณ์หรือมีส่วนร่วมในกระบวนการผลิต ทำให้นักท่องเที่ยวและลูกค้าเนี่ยเกิดเห็นคุณค่าในตัวสินค้า ส่งผลให้ชุมชนที่ผลิตสินค้าหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของผู้ประกอบการเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และนอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนอีกด้วยค่ะ สำหรับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่เพื่อธุรกิจชุมชนนะคะ การออกแบบโครงสร้างของบรรจุภัณฑ์ ในการเรียนรู้เรื่องของโครงสร้างบรรจุภัณฑ์จะเป็นลักษณะของการกำหนดรูปร่าง รูปทรง ปริมาตรต่างๆของวัสดุที่นำมาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ให้มีความเหมาะสม เพื่อที่จะบรรจุเก็บรักษาสินค้า ให้มีคุณภาพ ส่งตรงถึงมือลูกค้าเหมือนที่อยู่กับผู้ผลิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นรูปทรงของโครงสร้างบรรจุภัณฑ์ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญของการสื่อสารข้อมูลผลิตภัณฑ์ถึงผู้บริโภคค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การออกแบบตัวบรรจุภัณฑ์ เรามารู้จักความหมายของบรรจุภัณฑ์กันก่อนนะคะ บรรจุภัณฑ์หมายถึงการนำวัสดุ ซึ่งวัสดุในการทำบรรจุภัณฑ์ก็จะมีหลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระดาษ พลาสติก แก้ว โลหะ หรือไม้ประกอบเป็นภาชนะหุ้ม ที่จะห่อหุ้มสินค้า เพื่อประโยชน์ในการใช้สอย ซึ่งวัสดุที่นำมาผลิตเป็นตัวบรรจุภัณฑ์จะต้องมีความแข็งแรง ความสวยงาม ได้สัดส่วนที่ถูกต้อง สร้างภาพพจน์ที่ดี มีการใช้ภาษาในการติดต่อสื่อสาร และทำให้ผู้บริโภคเกิดความพึงพอใจนั่นเอง